ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
อุ้ย ม้าหมุนต้องไปขึ้นไปเล่นหน่อยแล้ว พี่ผมเล่นได้ไหมเนี่ย ว้าวว้าวว้าวม้าหมุนจริงๆด้วย ตายละชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นม้าหมุนมาก่อนเลยนะครับไหนๆก็ขึ้นมาแล้วลองควบหน่อยดีกว่า พอแล้วพอแล้วพี่ อายุอานามมันคงเยอะมั้งเล่นม้าหมุนไป3 รอบจะเป็นลมจะเป็นลม นึกออกละ เราต้องแจกยาดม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  ผมตัดสินใจแล้วครับว่าจะบำเพ็ญประโยชน์ที่ Grammy Wonderland ครับโดยการเป็นคุณหมอใครเป็นลมนี่ผมจุ่มพิษหมดเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นะมีถุงยามาด้วย ถุงนี้นะครับเป็นไปด้วยยาดมนะครับแล้วก็ มี ที่อำนวยความสะดวกถ้าเกิดว่าใครไม่สบายเราจะบุกเข้าไปทันทีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้เล่นม้าหมุนหรือยังครับ ยังฮะเอาไปทีมงานนี่หว่า เอาไหม เราเจอแล้วครับคนที่เราจะเข้ามาช่วยเหลือครับสวัสดีครับ พี่ครับลูกของพี่เล่นม้าหมุนอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เล็งเห็นจากการที่ผมได้ขึ้นไปแล้วเนี่ยพอลงมาลูกของพี่ต้องเวียนหัวแน่นอนครับ เอาไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่เป็นไรครับพี่ผมเนี่ยมียาดมมาแจกครับพี่เผื่อว่าวันไหนเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยล้าพี่ท้อแท้พี่อยากจะเป็นลมขอให้พี่นึกถึงยาดมของผมเอาไว้นะครับ พี่ได้ออกทีวีด้วยนะครับ ครับเล่นกล้องเล่นกล้อง ขอบคุณครับ อ่ะ ต่อไป ยาดมแจกไปแล้วตอนนี้เรามารักความสะอาดบ้าง สวัสดีครับ ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ แบได้ไหมครับอุ้ยมือสกปรกครับมือสกปรกครับล้างมือครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นครีมล้างมือนะครับสั่งตรงมาจากประเทศอัฟกานิสถานครับพอล้างปุ๊บเนี่ยนะเชื่อไหมว่ามือหอมเลยเนาะ โอ้โห หอม มากเลยครับขอบคุณมากครับ ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ อุ๊ย มือสกปรก
โอ้ยจริงเหรอ
ล้างมือล้างมือล้างมือ โอ้ นี่นี่นี่เอามือถูนะครับ มือถู
เฮ้ยมันสะอาดขึ้นมาเลยครับ
อะไรนะฮะ
มันสะอาดขึ้นมาเลยครับ
เนี่ยเห็นไหมสุดยอด ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ เมื่อกี้ตอนเข้างานมาหน้าตาไม่ดีเลยนะ พอทำความดีปุ๊บหน้าตาดีขึ้นอีก 80% นี่ คุณหมอ เจอแล้ว เจอแล้ว ตุ้มตาม สวัสดีครับ
ดีครับ ดีครับ
วันนี้มาทำอะไรขึ้นเวทีป่ะครับ
วันนี้ไม่ใช่วันขึ้นเวทีฮะ แต่ว่ามาเปิดบูธขายอยู่ตรงเอไทม์ครับ
อ๋อ นะฮะ ผมเชื่อว่าคนเยอะเนี่ย คนรุมถ่ายรูปตูมตามเยอะเต็มไปหมดเลยครับ เอายาดมไปแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ยาดมไปนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตูมตามเนี่ยครับ เป็นคนที่รักสะอาดครับ เนี่ยล้างมือหน่อยครับ เดี๋ยวผม
นี่เขาเชื่อกันขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นคุณหมอ เป็นคุณหมอ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก คุณตูมตาม คุณตูมตาม ผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วครับ สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้พาใครมาฮะ
อ๋อนี่เด็กในสังกัดพี่
เด็กในสังกัดพี่อะครับ โอ
พาไปออก้กองหมวดโอภาส
ย จริงเหรอฮะ
ที่ฟอร์ดพาไปดังไง
จริงเหรอฮะ โอ้ย นี่ผมเห็นหน้าพี่เนี่ยป่วยมากเลยพี่ ผมก็เลยอยากจะช่วยพี่หน่อย เนี่ยฮะ ตรงหน้าพี่เนี่ยมันมีแผลลอง
ได้แปะไหนข้อมือหรือว่า
ตรงนี้ เอ้ยตรงนี้มันไม่มีแผลนี่พี่
มีงานไหมลูกมีงานไหมลูก เดี๋ยว
เอ้ยหลุดพี่หลุดพี่ โอ้ยมีรายการพี่มีรายการนี่ที่ Play Channel
ใช่ใช่ใช่รายการฟอร์ดไปดังเอ้ยมันเป็นไงแปะเข้าหัวเลย
รายการ มีรายการด้วยที่ Play Channel
ใช่รายการเปิดลิ้นชักในช่วงฟอร์ดพาไปดังฟอร์ดให้โอกาสโอภาสให้เขาซีนนี่เด็กที่พี่พาไปดังเป็นไงน่ารักไหม
ครับ โอ้ยน่ารักครับ
น่ารักพอแล้วอย่ามองเยอะ อย่าเป็นข่าว
น้องอยู่กับพี่เนี่ยมีทุกอย่างครับ ยกเว้นอนาคตครับ นะรถพี่เนี่ยดังทุกอย่างครับ ยกเว้นแต่กับวิทยุ
นี่น่าจะดังมันก็ไม่ดังอะนะ
ล้างมือไหม
ฮะ
ล้างมือไหม
ล้างมือเหรอ
เนี่ยพี่ล้างมือนะพี่
ได้เลยได้เลย
เอานี่แบ่งคนนี้ด้วย
อันนี้ไม่ต้องล้างมือพี่อาบน้ำได้เลยเนี่ย พี่อาบน้ำได้สบายเลยเนี่ย
ที่ล้างมือครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ เดี๋ยวผมช่วย โอ้ยผมช่วยครับ
นี่สะอาดถึงกระดูกแล้ว พอแล้วไม่ต้อง น้องก็ทำได้
สะอาดเลยเนี่ย โอ้ยตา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 ย ดีมากเลย ขอบคุณมากพี่เอ สวัสดีครับ
ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย